วิ่งลดน้ำหนัก
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีนี้ใครตั้งใจจะวิ่งลดน้ำหนักบ้างคะ มาดูกันนะคะว่าระหว่างการวิ่งกับการเดินแบบไหนจะเผาผลาญไขมันได้เยอะที่สุดค่ะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า ร่างกายของเราใช้พลังงานจากสองแหล่งด้วยกันค่ะ เป็นสองแหล่งหลักเลยนะคะ ก็คือไขมันและคาร์โบไฮเดรตค่ะ ซึ่งร่างกายของเราจะเลือกใช้พลังงานจากทั้งสองอย่างนี้ ลักษณะของกิจกรรมที่เราออกกำลังกายเป็นสำคัญค่ะ คาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยเป็นโมเลกุลเล็กๆ อยู่ในกระแสเลือดและเซลล์ต่างๆ ทำให้ร่างกายสามารถดึงมาใช้ได้ง่ายค่ะ ในขณะที่ไขมันก็ถือเป็นพลังงานสำรอง จะถูกดึงมาใช้ หลังจากที่เราออกกำลังกายมากเกินกว่า 30 นาทีขึ้นไปค่ะ หากเปรียบเทียบระยะเวลาในการออกกำลังกายเท่าๆกัน การเดิน การวิ่งเหยาะๆ การวิ่ง แล้วก็วิ่งเร็ว 4 อย่างนะคะ การเดินก่อน การเดินคือใช้พลังงานไขมัน 70-80% คาร์โบไฮเดรต 15-30% ของพลังงานทั้งหมดค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ เร็วขึ้นมาอีกนิดนึง การวิ่งเหยาะค่ะ ใช้พลังงานไขมัน 70% คาร์โบไฮเดรต 30% ของพลังงานทั้งหมดก็ใกล้เคียงกับการเดินนะคะ ถัดมานิดนึงคือการวิ่งใช้พลังงานไขมัน 50% คาร์โบไฮเดรต 50% ของพลังงานทั้งหมดค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้แป้งจะถูกใช้มากที่สุดเลยนะคะ ถัดมาคือวิ่งเร็วๆค่ะ ใช้พลังงานไขมันแค่ 10% คาร์โบไฮเดรต 90% ของพลังงานทั้งหมด สิ่งสำคัญในการเดินในการวิ่งเพื่อเผาผลาญไขมันนะคะ ก็คือการรักษาความเข้มข้น ไม่ให้การวิ่งนั้นหรือการเดินนั้นหนักหรือเบาจนเกินไปค่ะ ระดับที่เราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงได้เพียงพอและช่วยเผาผลาญพลังงานจากไขมันได้นะคะ รักษาระยะเวลาในการเดินการวิ่งไม่ให้ต่ำกว่า 30 นาทีต่อครั้งนะคะ นอกจากนี้แล้ว สิ่งสำคัญของการเดินการวิ่งก็คือการทำเป็นประจำต่อสัปดาห์ค่ะ ทำสม่ำเสมออาจจะเป็น 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ดีนะคะ นั่นคือ เป็นการวิ่งลดน้ำหนักก็ได้ค่ะ หรือวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ จะเห็นได้ว่าการเดิน การวิ่งเหยาะ การวิ่งและการวิ่งเร็ว จะเผาผลาญแตกต่างกันเลยนะคะ รู้แบบนี้แล้ว รอปักรองเท้าสักครู่ของเรา รองเท้าตัวเก่งของเรานะคะ ออกไปเดินออกไปวิ่งกันค่ะ เผาผลาญไขมัน เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงกันนะคะ เชิญชวนให้ออกกำลังกายด้วยการวิ่ง หรือออกกำลังกายด้วยแบบอื่นก็ได้ที่เราชอบนะคะ และเราถนัด สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast